ไปครับทีนี้เราก็จะจัดวัวขึ้นรถกันแล้วนี่ตัวนี้ขึ้นก่อนนำหน้า <laughs> ระวัง นี่ครับขึ้นไปก่อนเลย ไปชุดคันนี้ใส่ห้านะครับ ใส่ห้าตัว แล้วก็ตัวปาน
ได้ลูกเลยนะหมา
แม่ลูกไปลำพูน
ซื้อนั้นเท่าไหร่ไม่รู้พอตัวใหญ่
ไหน
ตัวนั้น
ไม่รู้ปีโป้ซื้อเท่าไหร่
เหมือนไข่น้ำลายยืด
ใช่ไหมดูดิ
เดี๋ยวจับหัว
อืม กินน้ำก่อนนะกินน้ำยังสินี่ กินแล้วนะโอเคขึ้นได้เลย เราน้ำเนี่ยเราต้องดูตลอดนะครับ
นี่สองไม่สอง
ขึ้นได้เลยครับ
ตัวนี้ยังไม่มาตัว
เหล็กไนท์ฟาร์มครับตัวนี้เหล็กไนท์ฟาร์ม
วัวประมาณธรรมดามีสิบสอง วัวชนไม่ตายสิบห้า
ตัวไหน
เอาแล้วก็ตัวนี้ ปลามาตัวนี้กินน้ำก่อนนะ
นี่นี่วงนี้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ร้อยยี่สิบหรือเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่ต้องหกสิบคนดูดิ
หกสิบ
แล้วแล้วสามโมงได้ครึ่งนี้
น่าเชื่อ เนี่ยแต่ความกว้างกว่านี้หน่อยนะแต่ต่ำกว่านี้หน่อยเออ
กินน้ำก่อนครับ
ในการหยุดญาติมิตรครับ จะคิดตังค์ นุ่นหล่อด้วย
ของโกเรียกอะ
เนี่ย
ไป พี่โอถึงก็แคปหน้าจอไว้อยากจะได้อะ
ดูเนี่ยนะ
ความหล่ออะ
ตัวไหนนะ
เป็น
งัวโกเรียกเดี๋ยวให้ดูงัวโกเรียก
ตัวหน้าหล่อ
ตัวลังซาดอยู่กลางเนี่ย
ไม่ใช่
ตัวดำ
ถนน แดง
นี่ตัวดำตีของสร้อยสีแดงนี่ครับของโกเรียกฟาร์ม
ลูกตัวไหนลูก
ไม่รู้ลูกตัวไหนนะแต่เขาจองกันเนี่ยตัวนี้ หล่อจริงๆครับ
บอกเลย
ลูกกาแฟหรือเปล่า หน้าตาหล่อเหลาเหลือเกิน
รับเต้หรือว่าอะไรไม่รู้นะ
ผมที่แบบป่านน้ำ
ลาเต้
แล้วก็ตัวแดงนอน
ชื่อลาเต้
ตัวแดง
ไปไหนต่อนะครับ แล้วไปไหนต่อ
ได้นอนไหม ได้นอนไหม ไม่ได้ลูกแดงแปลก
เออแดงสวยเหมือนกัน รุ่นเล็กทั้งนั้นนะไปโตบนดอยครับแบบนี้ไปโตบนดอย
ขอข้าง สี่ตัวนั่นตัว
ห้าตัวครับ
ไหนตัว
ตัวเล็กสุดนู่นตัวนึง
ตรงเลย
สีนเอาตัวเล็กสุดมาตัวนึงตัวตัวที่มาก่อนอ่ะเออนั่นแหละ ขึ้นไปก่อนนะครับยัดไปก่อนเดี๋ยวก็เอาผ้าใบลงแล้วก็จะจะเรียงกัน
โง่ขึ้นมานักหนาเลย เนาะโง่ขึ้นมาเยอะ
แต่ละอาทิตย์นี่มากันเยอะนะวัวใต้ขึ้นมาเหนือเนี่ยพี่น้อง เนี่ยรุ่นเล็กๆอย่างนี้
กูทำกี่เดือนแล้ว ห้าเดือน ห้าเดือนถ้ากู ถ้ากูทำติดต่อกันสี่ปีแล้ววัวขึ้นมาก็หลายปีเฉพาะเรานะ
โอ้โห
แล้วลูกวัวนี่สี่ปีชนได้ทุกตัวนะอีกสี่ปีข้างหน้า
อีกสี่ปีชนได้ทุกตัว
แล้วถ้าสมมุติว่าขึ้นมาอย่างงี้สี่ปีสี่ปีวัวข้างเหนือต้องเยอะขนาดไหนคิดดูว่า แล้วก็บอกว่าลูกเหนือลูกเหนือ
เออ
ดึงไง
เสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเตรียมไปต่อนะครับห้าตัว
ขึ้นไปแล้วหนึ่งตัว
เอาขึ้นไปแล้วตัวนี้ไปลงไหน
เอาตัวนี้ก็จะไปลงด้วยครับ
เออมันขึ้นให้จริงไอ้ใหญ่ลงนะคุณจะว่า
นี่ไปนะ นี่ใครอยากได้หมาผมให้นะมีสองตัวโอ้โห
ปิดท้ายไปเลยไหม
ใครอยากได้หมาไปเลี้ยงครับผมมีสองตัวครับเอาไปเลยครับรุ่นนี้สองตัว
ปล่อยตามมาเฉยเลย
ตัวเมียครับ
หน้าวิ่งไปก่อนเนาะ
ฮะ
เอาหน้าวิ่งไว้ก่อนเนาะ กลับได้อีกอ่ะ ถึงมึงรับผิดชอบไปเอาไปเลี้ยงตัวนี้ ไปตัวนึงไม่เป็นไรหรอกพี่สั่ง
เสร็จแล้วหนึ่งคัน เสร็จยังครับพี่
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> จัดความเรียบร้อยครับ จัดให้เรียบร้อย
ตัวอะไรนะ นี่
เอาทีนี้ก็ปีโป้ตัวไหนสุดเลยตัวใหญ่อะ
ข้า ข้าข้า
โอ้
ข้าวคุณเนี่ยทำไง
ล็อกคอไหมเลยนี่มันมีเชือกคออยู่นะ
ล็อกไว้ดี
ไปไปบนดอยไปอยู่กับชัย
เรียบร้อยเลย
ครับล็อกให้เรียบร้อยครับ
พันปลายเลย
พันปลายหน่อยดีกว่า เริ่มมา เดี๋ยวพอเต้มาเลย
ให้ก่อนตัวแดงตัวสองตัวท้ายนี่หน่อย
หย่อนตัวแดง นี่ขยับได้นะครับบนขวางได้เนี่ย
หย่อนมาหนักนี้เลยก็ได้ครับ แล้วก็ไม้กั้นกลางทิ้งเลยขับง่าย
หย่อนมานี่ได้ไหม ไม้กั้นกลางจะดูดีเนาะแพ็คเนาะ นี่ครับ
เพราะว่าขึ้นดอยปุ๊บมันไม่เทมันหลังมันเทแค่ตรงกลางขับง่าย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับนี่
เออ
สบายเลย
แล้วก็ไม้กั้นกลางไว้ท้ายสองตัว หลังสามข้างหน้าสามตัว ตัวนี้ก็เชือกผูกเขาเลย
ตัวนี้ก็ผูกเขาไว้เลยเนี่ยแพ็ค หรือพันเขาสักเขาต้องหน่อยนะ เดี๋ยวเอาผ้าเต็มมา ผ้าขาวม้าครับเอาไว้ผูกเขาวัวโดยเฉพาะนี่ใช่ไหม นี่นายแพ็คแปลงไว้เรียบร้อยเลยครับมีมีกี่ผืนเนี่ย
สองผืนครับ
มีสองผืนนะ
มันเป็นสูตรของทางร้าน
อ๋อเป็นสูตรของนายแพ็คครับ โอเคทีนี้ก็ไม้กั้นกลางหย่อนไหมพวกพวกหน้าหย่อนหน่อยไหมหรือกั้นก่อน
พอดีนะครับไม่ถึงกับตึงมาก
เออไม่ตึงนะไม่ตึงนะ ดูให้ดีครับไม่ให้จมูกเจ็บไม่ให้จมูกเสีย คู่เก้าเข้ายังอามงัวคู่เก้าอะ ลายอะไรไม่รู้อะ เออ ไปเล่นลายอะเออคู่เก้า เล่นลาย
เออ
นี่
สบายมาก
สบายเลยทีนี้
ทีนี้ไม่ต้องกลัวโยกกลัวอะไรขึ้นดอยสบายมาก
ไม่ต้องกลัวโยกครับ
ไปรถมันสายกันมันหนัก
ไปทีนี้ไปแล้วไปแล้วนี่อีกหนึ่งตัวนะ
เดี๋ยวเข้าไปไว้หา
<laughs>
ดึงหน้าไปดิ
ไปลูกไปไปกินหญ้าสวยน้ำใสลูกไป
เดี๋ยวอะ
เออ กั้นไหม ยังไม่ต้องกั้นเหรอ
กี่ตัว
หกตัว
นั่นไม่ค่อยอยากขึ้นเลยนะเตรียม
แล้วก็สามตัวนี้
ใจเย็นแค่มันไม่ใช่ไกล
สามตัวนี้ ช่วยจุงหน่อย สามตัวนี้มันชุดเดียวกัน สามตัวนี้สินเออนั่นแหละไอ้ดำระวังกันบ้างเด้อ เอาตัวน้อยขึ้นอ่ะมันมีตัวไหนตัวน้อย
หลังนู่นนะ
เออเออ ตัวไหนน้อยตัวโหนดนี่แหละมั้งน้อยอ่ะ เอา เอา
ไปดังวิ่งมา
มาพี่
ไอเมนมันตกรถอ่ะ
เอาเอาแป๊บนึง
เอา นั่นทำไมล่ะมึงอ่ะ
ไปเล็กๆจัดไปครับ
ตรงนี้ให้ไปเลี้ยงแมวแล้วก็โง่นะ
ก่อนจะขึ้นจะกินน้ำก่อนนะ
โอ้ย
เอาไงกั้นไหม
มากันมีอย่าง
โอ้โหเดินไปกินหญ้า โอ้ กัน วี ไอ พี เขาหน่อยครับเขาตัวใหญ่ครับเอาไว้หน้า สินมัดก่อนนะมะมาช่วย ปาล์มกั้นก่อนนะ
เราได้ลูกค้าใหม่
ลูกค้าไหน
เกตกลาง
คาราเกตทำไม
ครับ
ไปแล้วเหรอ ตัวนี้เหรอ รถเหรอ เอาไง
เอาตัวน้อยเข้าไปข้างในก่อนตัวนึง
เออได้
ไปตัวท้ายตัวใหญ่ไปท้ายใช่ไหม
เอาตัวน้อยเข้าไปก่อนเหรอ
นั่นแหละเออ
แต่จำให้ดีนะสามตัวนี้ลงด้วยกันนะ
ทำอะไรว่องไวเนี่ยเหมือนตอนจะนึกเหมือนถึงตอนจะรอดอยู่
เอาตัวนี้ไปขวางหน้าแทน แม่ยุ่งเหมือนกันนะเนี่ยต้องพลิกแพงกันหน้าดู ไปลูกไปไปอยู่ข้างหน้าลูกไป ไปได้ไหมเออวางง่าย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 เออไป ไปกบ
ทิมทิมตัวนี้ก่อน ทิมตัวแดงทิมตัวแดงให้มันเข้า
อย่าขวางดิหลบหน่อยดิ
เอาตัวแดงให้มันขวาง
เอาให้ตัวแดงขวางก่อน เอาตัวเล็กขวางหน่อย ดันไป เอออะไรอะไรอะไร อ่าจะได้พื้นที่อีกครับ อือหือ อ่าอ่าหมอหมอกบช่วยดันงวหน่อยได้ไหม จะได้ผลักไปได้ อีกอีกสี่ตัวอีกสี่ตัวอีกสี่ตัว ได้แล้ว
ทำไมดัน
ดันไม่เข้า
มาไม่ถึง
หรือจะให้มันยืนตรง
มาไม่ถึง
หรือให้มันยืนแนวยาว
มันกี่ตัว
หกตัว
พี่ว่าน
รอแป๊บนึงครับเอาตัวเล็กขึ้นอีก เอาอีกสามตัวได้เนี่ย สามตัวได้
ให้หมดกี่ตัว
ยังอีกสามตัวไปหกตัวเนี่ย นี่นี่แล้วก็นู่นอ่ะ ได้ปะ เอาเอาเลยไหม
เอาเลย
เดี๋ยวค่อยเรียงเดี๋ยวค่อยกั้นทีหลัง สเต็ปอยู่ไหนปาล์ม
นี่ครับ
ฮะ
อันนี้ไม้ใช้ไง
เดี๋ยวพันเข่าหน่อยแป๊บนึง เอาพาเต็ปตรงปั๊มหน่อย
จะพอดีมั้ง
อันนี้สองตัวครับยังคอย รถไม่มีฝาท้ายครับรถจะแพงกว่าเพื่อน
ใส่ไม่ได้ กินน้ำมัน
อ่ะ
มาพันก่อน
นี่พันเขานะต้องพันเขา
อันตราย แล้วไปแทงกันตาหลุด เดี๋ยวกลับเลย
พัน
เดี๋ยวไปแทงกันตาหลุด
โล นก นกเกาะกิ่งไม้บินไปนู่นแล้ว เอาตอนอยากคุยไม่ไม่รับเอง เดี๋ยวที่ฉีดยากี่อัน เออจะซื้อฝากโอนตามมาก่อน ไม่มีก็ไม่ต้องซื้อกัน
เอากี่อัน
เออ
บ้านจะยอดมีไหม
นี่ ไม่
ไป
กี่กี่กี่นะ กี่นิ้ว กี่นิ้วอะ ความยาว
แล้วก็ตัวนู้นกินน้ำนะ
เบอร์เบอร์สิบหก
โอ้ถามงัวนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะซ้อมอย่างเดียวนะคนเดียว พอก็
ทำมัน สี่อัน
งัว ไม่ต้องไม่ต้อง งัวอะไร
นี่ตัวนี้เหล็กไนท์ฟาร์มครับสวยๆเลยสภาพดีๆเนี่ยอยากได้งัวสายเลือดดีก็ติดต่อเหล็กไนท์ฟาร์มได้
อ๋อ
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครับ เอา
มาครับ
ช่วยปิดปิดฝาท้ายเลย ปิดฝาท้ายเลยระวังหางนะระวังหางเข้าไป โอเคนี่ฝาท้ายครับปิดแล้วเดี๋ยวจะ จัดเรียงกันอีกทีนะขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรียง เสียบเลยไหม เสียบเลยไหม
เอาใส่เลย
เออ เออถูกต้อง
ซ้อมบอกวันนี้ซ้อมบอก
ไม่ต้องมัดไม่ต้องมัด จะจับไปคน จะจับไปงั้นนะ
นี่ครับดู
เออเออ
ลูกพี่เขาใส่วัวสองตัว ระวังมันนะ ระวังมั้งนะ ไอ้ปลามัดอะ
ที่แรกจะขายสามกว่าไม่ให้พี่เลยแล้ว
มาเหลืออีกสองตัวครับตัวนี้คู่นี้จะไปแพร่
ว่าชวนดี ไอ้สามหมื่นมันจะซื้ออยู่ ลูกไอ้ปองี้
ดูพี่ยังคอยเขาทำนะ
น่าซื้ออยู่ด้วยเลยปอ
เขาจะทำในรูปแบบไหนดูเอา
แม่ดี
เสียบ
ก็ดี ก็ก็จะได้
ดูเกินนะตัวนั้น
ลูกเราเป็นพ่อ
ดุมั้งนะ
ตกตกมาจับไม้ มาจับไม้ไว้ทางข้างเลยมันจะตรวจ
ข้างไหน
เอาไว้ป้านข้างนู่น
ตัวไหนพี่
อยู่ฝั่งนู้น เสียบสองเส้นไหม
จะสู้เขาไหวไหมนะพี่
ฮะ
เจออีกเส้นหนึ่งไหม
เชือกเส้นหนึ่งไม่ดีเหรอ
ของเราอะ
เอาเอาพานไปนู่นเลย
เรามีทางจะชนทำไม
ดูครับดูครับ
เข้าตัวมันแล้ว
เราไม่กลัวพี่
เออเอาสูงๆหน่อย
ไม่น่าไม่น่ากลัว ไม่น่าลืมข้าง
ดึงพาดไปอีกแล้วมันจะโดดทั้งเออแหละดึงไป
ดูสุดพี่ยังคอยครับ
เออเบาๆได้ละ จับไปนั่นเลยอย่าเพิ่งไปผูก เอาเชือกเส้นไหม
ไม่ต้อง
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่ร้อยก่อนเลยเดี๋ยวผมจับให้ก่อน
มามา มันจะพุ่งมาหาตัวนี้ไหม
ก็จะฝากไปของของไปลงตลาดดอนโกด้วย
ได้
จ่ายแล้ว
อะไร
ค่ายางจ่ายไปแล้วยังไงก็
ยังไม่จ่ายเลย
ยังไม่ได้จ่าย
ยังไง ยัง
ของอะไรมันผ่อนก็ได้รถยังผ่อนได้เลย
ของอะไรมันผ่อนกันได้
แสดงว่าอยู่ที่ยังคอยแล้วตังค์
แสดงว่าอยู่ที่ยังคอยวันตาย
ของอะไรมัน
งัวมีสิทธิ์
ก็ของอะไรมันผ่อนกันได้
ยังคอยบอก
ก็ผ่อนยางไงยังไม่ต้องจ่ายไง
ใช้จนพังก็จ่ายก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก
อืมไป
เอาไว้กลาง จับกลางยกขึ้นเลยแล้วมันจะคาดตัวมัน มันไม่เตะหรอกขึ้นมาแล้วขึ้นมาจับไม้ตรงกลางเลย ขึ้นจับไม้ยกตรง่กลาง
นี
เออนั่นแหละไว้นั่นหน่อยจับไม้ไว้จะไปจับเพียบ
เออจับไม้ไว้
ถูกไหม
อย่างนั้นแหละ
<laughs>
มันจะพอดีตัวมัน
นี่ลูกพี่ยังคอยของเรานะ ไปมาทั่วทิศทั่วแดน ภูชีฟ้าภูทับเบิกลม
ขาตั้ง
อะไรผาตั้งไปมาแล้วครับ
ยังแก่น
เวียงแก่นก็ไปมาแล้วเชียงของไปมาแล้วครับกับ
ยังของ ฝาท้ายไม่มี
สตาร์ด้าคันนี้ครับ ฝาท้ายไม่ต้องครับ
ไม่รู้ว่าลวงหายที่ไหน
อืม <laughs> จะเก็บเงินซื้อฝาท้ายสักอันนะวัวชนก็กินทุกทีเลย
มันชนก็กินทุกทีทุกที
ไปไง เออไปดิไป
ไปอุทัย
อังคารอังคารเย็นมาอังคารเย็นมาเลยเดี๋ยวไปซื้องัวด้วยมา
หย่อนจมูกหน่อยไหมพี่คอย
ไม่ได้ได้ยานเนาะ
เออเดี๋ยวหย่อนเอา
จะผูกเนาะ
โอเค
จะเจาะ
พร้อม
จะเข้ารูนี่อีกทีนึงเข้ารูนี่จะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออได้ได้
มัดท้ายก่อน
รับไปก่อนพร้อมเลย งานจะเปิด ไปเลยรถไปเลยนะไม่สบายนะ
วางเลยกบ
วางได้เลย
มัดไว้ใจเขาอีก
ตั้งใจซื้อให้นะ
เดี๋ยวเขายานมันออก
เดี๋ยวจะไว้หน้า
หวานเชียบ
หวานเจี๊ยบอีกแล้ว
ดูเราหลอนหน่อยเลยว่าเราถ่ายถ่ายง่ายอยู่ ได้ ได้ได้สามพัน ไป
ไม้แมนนะ
ไม้หนึ่งอันไม้ ไม้
ถ่าย
รถคันนี้บรรทุกไม้
และภาคล่างสุด
รถลากไม้ครับโอ้โหดูฮะเฮ้
เอออะไรครับก็ไฟสอง
อ
ทั่วไทยครับ
ไม่เป็นไร
<laughs>
ไอ้ไอ้ไอ้สาม ไอ้สามตัวนี้วัวใครวะ
นะ ทวน
ทวนพะเยา
เอียงเออเอียงเอียงงั้นเลย
พร้อมแล้วครับขุนแผนเมืองแพร่ครับพร้อมแล้ว เจอเจอ เขาวิ่งกันสามพันห้านี่ก็ห้าพันนะครับรถ
คนอื่นวิ่งไปสามกันสามพันห้าครับ
ทั่วไทยทั่วไทยทุกที่
ยังคอยพิเศษห้าพันครับ
เนี่ยกำลังออกไป
พิเศษแบบก๋วยเตี๋ยวนะ
ลืมไม้ก็ยุ่งอีกนะ
มันลืมไม่เป็นไรปล่อยแม่
ไม่เป็นไรเนาะ
วัดให้เรียบร้อย
เดี๋ยวขอยลังมันนิด
คนไม่เหมือนคน
หาที่จับนี่
เอา
กบอย่าไปยืนดูหน้าตบ
อย่ายืนดู <laughs> หน้าตบอีกแล้วหน้าตบอีกแล้ว
เอาไงหน้าตบ หน้าตบสักทีนะยืนดูนี่เนาะ
<laughs> อ๋อมัดล็อกกลางหน้าตบสักทีอีกแล้ว
พูดถึงนี่การมาตรฐานในคอยมาตรฐานเขาหมดนะ
มาตรฐานสุดแล้ว
ทำ
พอใส่เยอะก็ไม่ได้ครับ
เนี่ยรถอ่ะ
ทำถึงก็เขาหมดเลยการรถลากเนี่ย
เออ รถลากงัวยังคอยมาตรฐานสุดแล้วครับ
ใส่เยอะกว่านี้ก็ไม่ได้
ดูที่ระบบ
สามตัวเนี่ยได้ไหม
โอ้ก็ดูที่
สามตัวได้ไหม
ลูกหัวได้อยู่
<laughs>
ไม้ท่อนนะรถไฟ
หกตัวยังใส่มาแล้ว
โอ้โหใส่หกตัวมาแล้วนะแต่เป็นลูกงัว
ลูกหัวนะ ลูกหัว
เออ
กั้นกลาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกท่อนนะไม้
มันจะช่วยดึงฝาท้ายไม่มีก็มีอะไรเกือ
เออเดี๋ยวไปเอาลูกไอ้แบ่เด้อ ขอตัวได้ไหมนะ
หรือไม่ให้เราใส่มาแล้วเมื่อกี้
นี่แม่ใส่มาเดี๋ยวไปเอาเองเดี๋ยวไปเอาเอง ลูกไอ้แบ่จริงไหมนะ ขอไปพ่อพันธุ์ด้วย
อ้าวอันนี้ทำอะไรอ่ะอันนี้ทำไง
ไม่ให้มันไปไหน
ข้างอ่ะอ๋อมัดไว้ โอ้โห
แบ่แบ่แบ่ตัว
หนึ่ง
กันลื่นกันลื่น
สองสามสี่
กันลื่นไม่ต้องมันโยกมันดอยมันเยอะ
ห้าอันหกอัน
ดีว่าหมอดีนะ
ไม้หกอัน
การกระทบข้างด้วย
ทำดีกัน
ทบข้าง
เออกันเบียดเหล็กข้างด้วยครับนี่
หากินกับภูเขาบนดอยกันอย่างนี้แหละ
เออ
จะไม่ขยับเลยอะ
มันขยับ ขยับไม่ได้
โอ้โห
คุณมีไหมวะ คุณมี
ไม่ใช่มันขยับทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็เข้าซ้อมยานเชือกมา
อะไรให้พอกินแน่
เอามาย้ายตอนนี้มาย้ายตอนนี้ พอดีแล้วมั้ง
หลานเชือก
ไปย้ายอยู่นู่นเอาให้ฟาร์ม ในถุงอ่ะ เอานี่อีกอันนึงเอา เอาลูกเอา
มันจะไปไหนมัน ไม่ต้องลงดู
เชือกกี่เส้นนะไม้หกเชือกกี่เส้น
ฮะ เกือบยี่สิบตัวมั้ง
แล้วอาการนู้นไว้ทำไมนะ
โอ้โห
คาดหลังอีก
กลางนี่ไปทำอะไร
ไหน
กันโดด
เนี่ย
กันมันไม่เข้าหาไม่ให้ยันนะกันกัน
อ๋อ
แป๊บเดียวเดี๋ยวไป
บายเอง
สองร้อยห้าสิบเท่าไหร่มั้ง
สบายอีกแล้ว
ใช่ป่าวะ ไม่น่าใช่น่าจะเกินเพราะที่ลิงด้วย เพราะไม้ที่ลิงงั้นกี่บาทวะที่เขาขายกัน
สามร้อยกว่าบาทใช่ไหม
สามร้อยกว่าบาท
ไม้ที่แทงสลิงเนี่ยนะ
ไม่รู้นะเออ ไม้แทงวัคซีน
มันจะไปไหนมัน
เอาแก้วโอ้อันนี้แก้ว เออมันจะหลอดซี่โครงหัวฮักกันนะพี่คอย
เรียบร้อยไง ไม่มีแล้วเรียบร้อยไง
ไหน ไม่รอดหรอก
อ๋อ
พอดีพอดี
พอดีเอา นี่ก็จะมีอันนึง โอเคครับฝากติดตามมาด้วยวัวใต้ขึ้นเหนือทุกวันพฤหัสบดีถึงวันศุกร์ครับวันศุกร์แบบนี้ผมก็
ได้ขึ้นเหนือเหนือ
ผมก็จะจัดส่งแบบนี้เลยนะ
สอง
นี่รายละเอียดนะครับแบบเป็นแบบนี้ครับ จะส่งวัว ไป ขอบคุณที่ติดตามนะครับรับชม ติดต่อผมได้เลย ทุกวันพฤหัสบดีถึงวันศุกร์แบบนี้ครับ นะครับ
นึกถึงเรื่องเดียให้นึกถึงเรา
นึกถึงเรื่องวัวให้นึกถึง
นึกถึงเรื่องเดียให้นึกถึงเรา
นึกถึงในห้อยอาร์ต
แม่คนนึกว่าสีนั้น
บ้าแล้ว
อ๋อตกลงสร้างชื่อเสียงหรือที่หายไว้ว่า